ก็ผมอีกแล้วนะครับกับ Oppo Gamer นะนี่ผมก็จะมาสอนโหลดไหมครับ ให้กับพี่ๆน้องๆและเพื่อนครับ นี่ผมก็จะโหลดไหมครับ พี อี ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์จุดหกครับ อาฉบับไม่รู้ครับ ชื่ออันโอ้อันนี้ไม่รู้ ครับ แค่ไปหา กดเดี๋ยวผม จะบอก channel ให้นะครับ channel ไปนะครับ ผมก็ไปขอไปดู channel คนอื่นมาครับ เข้า channel คนนี้ก็ได้ครับ Make Gamer นะครับ ทุกคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับ M E K แค่เขียนว่า Make ก็พอครับ นี่ครับ M E K จำไว้นะครับ นี่ครับ M E K จำไว้นะครับ เป็น หาไปเรื่อยครับ นึงครับ แบบหนึ่งนะครับหนึ่ง นี่ครับมันก็จะเขียนมีแจกไหมครับพี่ศูนย์จุดสิบห้าจุดหกครับ ดาวน์โหลดครับ ผมก็ ขอตัด ติดคลิปไปตอนที่โหลดเสร็จแล้วครับกลับมากันอีกครั้งนะหลังจากที่ผมตัดคลิปนะครับ นี่ครับ มันก็จะให้กดตรงนี้ครับ ใต้ล่างลิงก์ของนะครับลิงก์ดาวน์โหลดของนี่ก็ให้กด เอช ที ที พี เอส ไฟล์นะครับกดทำไมครับ นี่ก็มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ ขอตัดคลิปไปก่อนกลับมากันอีกครั้งนะครับ กับอัปโปเกมเมอร์นะครับให้กดกดข้ามนะครับ สำหรับคนที่โหลดไม่เป็นนะครับ นี่ก็เกินรอ ก็มีให้กดข้ามอีกรอบนะครับ ก็น่ารอแป๊บนึงครับ ทำไมมันนานจะผมจะขอตัดคลิปก่อนนะ ก็มากันอีกครั้งนะครับ จากที่ผม เน็ตกาก็ก็รอมานาน สักอย่างผมก็เลยขอตัดคลิปมาแล้ว นี้ผม ไม่แน่ใจว่าจะนานหรือช้าหรือจะเร็วนะครับ ผมก็รอโหลดเกมอยู่ด้วยนะครับ เพื่อนมันขอมาให้ให้ลง YouTube นะครับ อือหือทำไมมันนานจัง ขอตัดคลิปนะครับ เรามาโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดให้คนดาวน์โหลดครับ มันก็เดี๋ยวมันก็ดาวน์โหลดให้แค่นั้นครับ มันก็เสร็จขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมครับ